สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวกับสาวลาว มาเมนูปลา ปลามองที่ใส่อันชุดที่ได้งูแหละ <laughs> อันเลือกมีมีปลากดเนาะที่ติดอันมองอันนั้นปลากดปลาขาวปลานี่ เราสิมาปิ้งกับซุปหน่อไม้ส้มนะ อาหารของแซ่บมาแล้ว ต้มหน่อไม้ส้มก่อน ชาวประมงก็กินปลาเนาะ หาปลาเด้ อันนายพรานก็กินเนื้อ <laughs> หาปลาก็ต้องกินปลา โอ้ย เดี๋ยวหมักอันนี้ก่อน อันปลาน้อยปลาหยังถ้าเพียวก็ทอดให้แมว ฟักใส่ข้าวให้แมว ตัวใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเราก็มาปิ้งกิน นี่แหละได้กินทั้งแมวได้กินทั้งคน หามาได้ก็ประหยัดค่าอาหารไปเด้พี่น้องเนาะ มีคนว่าอันโอ้บ่ได้ซื้ออาหารจักเทื่อเนาะสะเพียว มันก็บ่ได้ซื้อพี่น้องถ้าเราขยันหา ถึงว่าสิซื้อก็บ่มีเงินซื้อดอก ก็เลยหา <laughs> อยากซื้ออยู่แต่บ่มีเงินซื้อ ก็เลยหา หาได้อยู่ดอก หาได้มันก็บ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย มันก็ดีกว่าเราบ่หาเลยเนาะ อืมหมักไว้หน่อไม้ส้มนี่เบิดละกระปุกนี่ยังอยู่ เป็นอยู่ขวดอยู่หยัง อืมซุป เอาไปซุไปล้างก่อน ต้ม มาลงหม้อ น้ำหลายแท้หม้ออย่ามันดอก ต้ม น้ำหลายกะด้อ อย่ามัน เก็บผักแพรวซื้อซุป อืมผักแพรวก็ป่งนำบ่ทัน กินแซ่บแหล้วเนาะ มื้อหนึ่งใส่ซั่วไก่ มื้อหนึ่งใส่ซุปหน่อไม้ มื้อหนึ่งใส่อัน <laughs> ซุปหน่อไม้ส้มอยู่ เด็ดให้มันแตก มันก็แตกออกอยู่ แต่ว่ามันทันใหญ่ ไปเก็บผักหอม หอมบัว นี่บัว บัวแบง มันจะมีผักบัวเลยกับบัวแบงเนาะ ผักบัวเลยกับผักบัวแบง <laughs> ภาษาเมืองเลยก็มาเลย ฮะแนว เฮาก็ลิเอาแบบนี้นะพี่น้อง มันจั่งได้กินโดน ไปลกพวดเอาบาดเดียว ว้าย ได้กินบาดเดียวได้เบิดได้ เฮาก็ค่อยลิเอาใบที่มันแก่นี่แหละ ใบทางลุ่ม มันก็ป่งใบใหม่ขึ้นมา นี่ อันนี้ก็หอม หอมหัวใหญ่ เออ หอมหัวใหญ่ว่าซั่น หอมแดงนะ เพียวก็ไม่เสียเห็นบ่ งามๆป่งขึ้น มันก็คือกันแล้วกับผักหอมอันนี้ แต่มันเป็นหอมแดงอะ ก็เอามาแบบใส่ป่นใส่แจ่วก็รสชาติคือกันกับผักหอมพวกนี้ เอาเก็บผักอันนั้นอีก <laughs> หลายอย่าง หอมป้อม โอ้ย เพิ่นมีสวนเนาะ อ้างขนาดเนาะ สิว่าอีกแล้วเนาะ <laughs> มีสวนผัก ปลูกกินเองนี่อ้างขนาด หวย ภูมิใจนะ ฉันภูมิใจ ภูมิใจแหละได้เป็นกระเทย เอาบ่แม่น <laughs> ผักอันนี้ไปกับนำ เก็บผักอันนั้นละเก็บผักอันนี้ได้พี่น้องเอ้ย เบิดแต่ผักกินได้ หวย ภูมิใจคักขนาด เพียกับปื้ย ยำคือสิมันดีเนาะ <laughs> กับอันซุปหน่อไม้ส้มแซ่บๆผักกาดหินนี่ให้ใหญ่จักหน่อยก่อน เดี๋ยวสิคั้นนะ คั้นส้ม ได้แล้วหน่อไม้ส้ม น้อยแท้ มา ปิ้ง เอาลวงได้วะ มีคนว่าจะเพียวปิ้งปลาบ่ถึกลวง อย่าดอกเนาะพี่น้อง เอาที่สะดวกเนาะ แดดก็ส่องเตา <laughs> สะท้อนอยู่พี่น้องเอ้ย มองลงมาเทิง จีเผ็ดแห้งใส่อั่นซุปหน่อไม้ส้ม จั่งหอม มันสิเผ็ด ซุปหน่อไม้ส้ม อาหารกินยามใดก็บ่เบื่อดอก แซ่บหลาย โอ้ย เป็นตาเผ็ดแท้ แดงแจ่งแป่ง ใส่ผักแพว ผักหอมป้อม ผักหอมบั่ว อืม หลายแท้บัดนี้ ปานป่าดงดิบ ใส่ปลาแดก โอ้ย แดงคัก แดงนำบักเผ็ดแห้ง อื้อหือ แซ่บแท้ เออ เผ็ด <laughs> เผ็ดของแท้ ได้แล้ว แอบไหม้แน่ละ <laughs> ไฟแรงโพด ได้แล้วพี่น้องเอ้ย แกะออกก่อน แล้วแหละพี่น้อง อาหารกินง่ายตายยาก ซุปหน่อไม้ส้ม ปิ้งปลา มาเด้อพี่น้อง หาเองกินเองคือเก่าเฮา อืม ปิ้งปลาซุปหน่อไม้ส้ม อืม เผ็ดตายบ่เอาเรื่องเด้อเนี่ย ฮ้อนฮ้อนพี่น้องอากาศนะช่วงนี้นะ ตอนเช้ายังซาวปลายองศา ตอนสวยๆมาหั่นนะ สามสิบกว่า <laughs> ฮ้อน อืม ฮ้อนเป็นอาทิตย์กว่าละ หนาวอยู่อันช่วง สองสามมื้อเนาะพี่น้อง แล้วก็มาฮ้อน แต่ว่ามันก็บ่ได้ฮ้อนถึงแบบว่า คือยามฮ้อนหั้นเดะ มันก็แบบว่าอากาศแบบพอดีอยู่นะ เย็นๆ มันก็บ่ได้หนาวก็บ่ได้ฮ้อนก็เย็นๆ อืม อืม ผักก็ปลูกเอง ท่านผู้ชมก็เฮ็ดเอง ปลาก็หาเอง ปลากดก็มี มาพี่น้องกินนำกัน ฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศ เอาละมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี